ประชุมประสานกิจครั้งที่ 44 นะครับถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายของปี 2567 นะครับเราจะประชุมอีกทีก็คงประมาณวันที่ 9 มกราคมวันนี้ก็มีการประชุมนะครับเกี่ยวกับติดตามเรื่องความก้าวหน้าคุณภาพของพิซซ่าในสพฐปัจจุบันมีโรงเรียนประมาณ 160,000 กว่าคนแล้วนะครับในการทดสอบเป้าหมายที่พัฒนาประมาณ 400,000 กว่าคนก็เป็น step ซึ่งจากการรายงานก็มีหน่วยที่ดำเนินการครบ 100% หลายเขตพื้นที่การศึกษา ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ได้รับความร่วมมือ จากทีมงานของพวกเราจากผลที่ไปติดตามก็ได้รับข้อมูลหลายๆอย่างที่มีประโยชน์มากการที่เราจะมาพัฒนาในการดำเนินการต่อไปซึ่งในเดือนธันวาคม 2567 นะครับมีการจัดแข่งขันพิซซ่าด้วยนะครับ gamification นะครับในระดับพื้นที่ซึ่งจะเตรียมแข่งขันภูมิภาคในระดับประมาณวันที่ 17เราก็ ให้มีกิจกรรมให้มันมีสนุกสนานนะครับส่วนสสวทที่เป็นเจ้าภาพในการเป็นฝ่ายบริการสำหรับปีนี้ก็มีการรายงานในเรื่องการจัดรู้นะครับได้เน้นคุณภาพการศึกษาโดยเป้าหมายต้องไม่มีเด็กอ่านออกเขียนไม่ได้ส่วนในปีหน้าที่จะถึงนี้นะครับทางสภาการศึกษาท่านวิทย์ก็จะเข้าไปรับบทในการขับเคลื่อนเลขาส่วนสวทจะถอยออกมาเป็นฐานะที่ท่านเป็นผู้ดำเนินการจัดการสอบพิซซ่าแจ้งในที่ประชุมส่วนหนึ่งก็คืออยากให้สทศเนี่ยเป็นหน่วยหลักในการดำเนินการสอบวัดผลเด็กที่จบม.3 เราพยายามจะให้เด็กม.3 จูงใจให้มาสอบให้ครบ 100% เพื่อจะได้ทดสอบในของเราว่ามีความพร้อมในการที่สอบพิซซ่าเท่าไหร่เพราะว่าพิซซ่าเราไม่รู้ว่าจะสอบคนไหนเป็นระบบสุ่มดังนั้นวันนั้นเราจะไม่สุ่มเราจะพยายามให้ครบ 100% ก็จะไม่ได้บังคับแต่เราจะใช้วิธีในการจูงใจในการโน้มน้าวมีความสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องการวัดในการส่องกระจกแล้วเราก็จะดูมาตรฐานการศึกษา ถ้าผลสอบของทศสมาเราก็จะรู้ว่าเด็กของเราคุณภาพเป็นอย่างไรครับเราได้มาปรับกระบวนการสอนและน้องๆที่ผ่านการทดสอบแล้วอาจจะต้องมีการติดตามในการไปเพิ่มคุณภาพให้กับน้องๆนั้นๆทำให้มันเป็นมาตรฐานที่ดีสำหรับประเทศไทยทำในการที่จะเติบโตต่อไป Zero Dropout แล้วมีการติดตามเป็นรอบปกติก็มีการรายงานนะครับสภาการศึกษาก็เป็นเจ้าภาพหลักครับในการรวบรวมในการข้อมูลตรงนี้เป็นฝ่ายสกรก็มีการติดตามก็สวทหลายๆหน่วยนะครับนี่ที่มีการติดตาม 100% แต่ว่าสิ่งที่รัฐมนตรีให้เติมอีกก็คือพวกติดตามไม่ได้เนี่ยก็ต้องให้รู้ว่าไปไหนอย่างไรครับว่าไปอยู่ต่างประเทศไหม หรือไปอยู่ที่ไหนสถานที่ต่างๆซึ่งเราก็จะได้เอาการศึกษาเข้าไปสู่น้องๆซึ่งวันนี้ที่มีเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องการติดตามในเรื่องของน้องๆที่ประสบอุบัติเหตุที่ภูเก็ตก็จะการติดตามว่าเป็นอย่างไรครับก็ได้มอบให้ทางสพทให้ประสานกับท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบตหรือเทศบาลในการให้ช่วยจัดช่างเข้าไปสำรวจครับว่าสถานที่ของเรามีความพร้อมมีความปลอดภัยไหมนะครับอุปกรณ์ต่างๆมีความพร้อมไหม แล้วก็มอบอาชีวะให้เข้าไปช่วยเสริมอีกทีอาชีวะเราก็มีแค่ประมาณ400กว่าโลซึ่งคงไม่สามารถที่จะรองรับได้รวดเร็วคงไม่มีในท้องถิ่นครับก็ใช้ท้องถิ่นเป็นหลักก่อนเราจะ อาชีวะเราก็จะเข้าไปช่วยด้วยในการไปดูให้มีความพร้อมส่วนอุบัติเหตุที่เกิดที่นครราชสีมาโรงเรียนบ้านหนองขวางวันนี้ก็ได้ไลฟ์สดดูสภาพถนนก็ได้แจ้งไปให้ประสานกับท้องถิ่นว่าจะไปทำอย่างไรในเรื่องป้ายชะลอความเร็วในเรื่องของเส้นชะลอความเร็วครับส่วนเด็กที่ได้รับบาดเจ็บก็จะเข้าไปเยียวยาช่วยเหลือนอกจากนี้ก็ได้มอบหมายให้ทางสวทสั่งการนะครับอาชีวะด้วยไปดูสถานศึกษาต่างๆสำรวจดูว่ามีตรงไหนมีความเสี่ยงในการติดถนนใหญ่อะไรต่างๆที่จะไม่มีความปลอดภัยก็ให้ประสานกับกรมทางหลวงหรือกรมทางหลวงส่วนท้องถิ่นจะทำเส้นชะลอความเร็วหรือป้ายแนะนำในเรื่องการจราจรต้องป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปครับของขวัญปีใหม่ก็จะมีในเรื่องของอาชีวศึกษาช่วยประชาชนอันนี้ก็เป็นเรื่องของขวัญปีใหม่ที่เราจะดำเนินการระหว่างวันที่7ถึงวันที่5มกราคมเดิมวางไว้ก็คือ27ถึงวันที่2มกราคมแต่เนื่องจากในการประชุมป้องกัน7วันอันตรายได้ทางสภาเศรษฐกิจได้เสนอว่าในช่วงนี้นะครับอาจจะมีการเดินทางถึงวันที่5เพราะว่ามันมี2-3เท่านั้นเองคนอาจจะกลับถึง4-5ก็เลยเราขยาย ออกไปนะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดที่ขึ้นมาก็มีการเปิดหลักสูตรพัฒนาดิจิทัลและ AI 12 ศูนย์ในของขวัญปีใหม่แล้วก็ในส่วนสหพันธ์ก็จะมีจัดสินค้าราคาพิเศษลดสูงสุดถึง 60% ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนผู้ปกครองด้วยในการที่จะเข้ามาตรงนี้ส่วนอีกหนึ่งก็คือเป็นลูกเสือครับก็คือลูกเสือจิตอาสาช่วยประชาชนก็จะมีลูกเสือเราประมาณ 30,000 คนไปช่วยตามสถานีขนส่งต่างๆในการให้บริการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนครับและอีกหนึ่งก็คือเป็นการเปิดดาวน์โหลดวารสาร เอ็มวิทฟรีของมหิดลเรียนสอนแมกกาซีนเป็นด้านวิทยาศาสตร์จริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำคัญจริงๆมีมากกว่านี้นะครับของขวัญของเราจะมี3อันนะครับปีใหม่ วันเด็ก วันครูเตรียมมิกซ์ไพรส์ได้เลยวันเด็กปีนี้เราต้องใหญ่กว่าเดิมแน่นอนขอบคุณครับสวัสดีครับ